สวัสดีครับ วันนี้ก็ยังอยู่กันที่ตลาดนัดแม่บุญมานะครับ มาดูประเดิมคลิปนี้กันด้วยพริกนะครับนะฮะปลาทูทอดนะฮะมาดูพริกกันครับ สารพัดพริกเลยนะครับนำภาพมาให้ชมกันนะครับนะฮะคนไทยกับพริกนี่อยู่คู่กันมาตลอดนะครับอ่ะดูไปนะครับ <laughs> ว่ามีแบบไหนบ้างนะครับครับก็นำคลิปมาฝากกันนะครับกับตลาดนัดแม่บุญมากันอีกคลิปหนึ่งนะครับ ก็รับชมกันยาวๆกันไปเลยนะครับ จนไปจบคลิปนะฮะรับชมกันตามอัธยาศัยนะครับผมเป็นอย่างไรกันบ้างคลิปวิดีโอนี้นะฮะเผ็ดกันดีไม่เอ่ยนะครับ เพราะว่ามีแต่พริกนะครับ <laughs> นะครับ ก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่มารับชมในคลิปวิดีโอนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ